สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ด้วยนะครับผมวันนี้นะพี่ก็จะมาทำการเปิดกล่องสกินปืนที่สะสมมาจากกิจกรรม สำนักปะทะเดือดนั่นเองนะครับผมว่าจะได้ถาวรกี่กระบอกครับ ก็อย่าลืมฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับเกิดพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย แต่ก่อนอื่นเรามาดูนี่ก่อนนะครับผมกับสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นใหม่นะครับผมนี่เลยคูเปอร์คูเปอร์คูเปอร์เป็นทางหน้าของกระต่ายกระต่ายจักรกลอะไรประมาณนี้ตั้งชื่อมั่วๆไปนะ ซึ่งก็โอเคสิบเต็มสิบให้เจ็ดไม่เจ็ดก็แปดนะก็ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่นะครับของไอเทมก็ไม่ดีเท่าไหร่แต่ระเบิดดีนะ <coughs> ระเบิดดีนะครับผม แหมเสียงแหบเสียงแห้งเลย ระเบิดแต่สวยมากเลยนะครับ แต่ไม่มีท่าทงท่าทางของก็นิดหน่อยนิดหน่อยนะครับผมไม่เท่าไหร่นะครับผมนี่จากชุดอะไรประมาณนี้ แต่ก็ดีของพวกนี้จะไม่กลับมานะครับผมก็ดีเลยนะครับผมประมาณนี้เลยและสำหรับคนที่ไม่มีเพชรสุ่มกล้ามทองนะครับ ขอแนะนำแอปแอปนี้เลยนะครับผมเอาไปสุ่มกล้ามทองเลยครับด้วยบัตร TrueMoney แบบฟรีๆไม่มีเพชรขอแนะนำแอปแอปนี้เลยรับเพชรฟรีรับบัตร TrueMoney แบบฟรีๆเลยครับเกมหาเงินใช้หาเงินเที่ยวขอแนะนำแอปแอปนี้เลยนะครับผม
สำหรับคนที่หาเงินเติม
Happy Dummy นะครับผมแค่เล่นเกมก็ได้เงินได้บัตร TrueMoney ไปเติมเกมฟรีๆเลยนะครับผมก็ใช้ทางด้านของ coin ในการแลกนะครับ กดตรงนี้เลย แต่ก่อนอื่นสำหรับคนที่อยากรู้ว่าแลกยังไงมาดูนี่นะครับผมสำหรับคนที่ดาวน์โหลดนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างให้กดคำว่าเชิญก่อนนะครับผมเชิญปุ๊บมันจะได้ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ให้ทุกคนกดคำว่าผูกก่อนนะครับผมอ่าผูกตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ดาวน์โหลดนะครับผมอ่าลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมอ่าบอกไว้ก่อน อย่าลืมใส่โค้ดตรงนี้นะครับผมถ้าไม่ใส่จะไม่สามารถถอนเงินได้นะครับผมก็เป็นโค้ดของพี่เอง จะได้ coin เพิ่มไปด้วยนะครับเพื่อไปแลกบัตร TrueMoney แบบฟรีๆเลยอ่าขอแนะนำเลยเติมเกมฟรีๆเลยนะครับผมอ่า ทีนี้เราก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับสำหรับคนที่มี coin เยอะแล้วเล่นได้ coin เยอะนะครับ กดเข้าไปปุ๊บมันจะเด้งขึ้นมาให้แลกบัตร TrueMoney แบบฟรีๆเลยเลือกเอาครับสามร้อย ห้าร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมอ่ามันก็จะขึ้นโค้ดแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็เอาตรงนี้ไปเติมเกมได้เลยนะครับผมนี่เลยไปเติมเพชร Free Fire หรือจะเติมคูปอง อาร์ โอ วี หรือจะเติมเป็นบัตร TrueMoney ใช้อย่างอื่นได้เลยขอแนะนำแอปนี้เลยลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างใส่อย่าลืมใส่โค้ดพี่ด้วยนะครับผมรับบัตร TrueMoney แบบฟรีๆเลย อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมเช็คอินทุกวันเล่นทุกวันประมาณ เจ็ด วันแรกเนี่ยจะได้ coin เยอะมาก และอย่าลืมสิ่งสำคัญเลยอย่าลืมใส่โค้ดพี่นะครับจะได้ coin เพิ่มไปด้วยและน้องๆก็ทำการเชิญเพื่อนอีกก็จะได้ coin ไปแลกบัตร TrueMoney แบบฟรีๆเลยนะครับผมโอเค ประมาณนี้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลุยกันดีกว่าเลยครับกับสำนักปะทะเดือดนะครับที่บอกไว้ใครอยากได้ถาวรนะครับถ้าเปิดวันนั้นเลยอ่ะเปอร์เซ็นต์มันจะได้น้อยนะครับผมอ่ะมาดูทางด้านของกล่องสกินปืนต่างๆนะครับเอาเดี๋ยวขอดูนี่ก่อนโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนแป๊บนึงนะกับกิจกรรมสำนักปะทะเดือดตรงนี้นะครับผมนี่เลยนี่นี่นี่เห็นไหมทางด้านที่เราแลกมาเจ็ดสิบกล่องนะครับฟังดีๆนะครับเจ็ดสิบกล่องนะครับผมที่เราแลกมามันต้องได้ถาวรมั่งแหละเออประมาณนี้เลยนะพี่ก็จะเปิดให้ดูสำหรับคนที่ไม่ได้ถาวรเลยนะครับผมฟังดีๆนะ แสดงว่าไม่ได้ทำตามพี่นะครับผมมา อาจจะได้หลังๆหรือเร็วๆก็ไม่รู้ต้องรอดูนะครับผมเพราะว่ากล่องปืนชุดเก่ามันก็ยังอยู่กล่องชุดใหม่จะเปิดทีหลังเดี๋ยวเปิดชุดใหม่ไอ้ชุดเก่าก่อนเลยนะครับแหมพูดผิดพูดถูก อ่ะชุดเก่าก็คือพี่พี่เก็บไว้นะคือไม่ได้เล่นเลยนะคือมันก็อยู่ดักดานอยู่ตรงนี้นะครับผมเอออ่ะเดี๋ยวจะเปิดรวดเดียวเลยนะครับเริ่มอันใหม่ก่อนค่อยไปอันเก่าไอ้ให้เริ่มอันเก่าก่อนค่อยไปอันใหม่นะพูดผิดพูดถูกอีกแล้วเออของมันเยอะนะครับผมก็ดองไว้เยอะๆอย่างนี้เลยโอเคเริ่มเลยนะครับผมจับชุดนี่อ๋อได้ถาวรหนึ่งนะครับผมกองไฟแล้วก็เกลือนะครับผมเอออ่าต่อไปนะครับผมต่อไปไปที่อะไรดี เอ็ม โฟร์ หรืออะไรดีหรืออะไรดีแป๊บหนึ่งนะ โอเค เอ็ม โฟร์ แล้วกันเนาะครับผมนี่เลยเอาไปกี่กล่องดีกี่กล่องทีละอ่าห้าไปเลยละกันชิวๆนะครับผมอืมประมาณนี้แหละโอเคลุย ตุ้ม แววมาแล้วแววมาแล้วต่อไปครับผมสกานะครับผม อือหือเป็นไง เช่าแบบให้เห็นไปเลยอันนี้คือเป็นกล่องเก่านะครับผมเรายังไม่พูดถึงกล่องใหม่เนาะเออกล่องใหม่ก็คือทางหน้าของกิจกรรมเดี๋ยวก็เปิดไปเรื่อยๆเลยนะเปิดไปฟังพี่บ่นไปนะกิจกรรมทางด้านสำนักปะทะเดือดนะครับผมก็ต้องรอก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราเปิดของเก่าก่อนอันน้อยๆเนี่ยนี่เป็นไงล่ะสามวันไปดิเออต่อไปมา ตุ่ม สามวันไปดีไงต่อไงต่อ เอ็ม โฟร์ อืมเจ็ดวันก็มา <laughs> ไอ้ยมันเช่าจริงเหรอของเก่าเลยเอ้ยเดี๋ยวจะเปิดของใหม่แล้วนะรีบๆเออถ้าเกิดเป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 ิดรวดเดียวเลยอะอ่ะดีตุ้มเป็นไงเป็นไง ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็มีอ่ะเดี๋ยวขอทำการเปลี่ยนตัวละครสักนิดนึงนะครับผมเอาเจ้าช้างมาดีกว่านะครับผมช้างน้อยของพี่นั่นเองนะครับผมที่จริงมันชื่อดำอะบูล่าเหรอบูล่ากับไพลินเหรอมันชื่ออะไรไพลินไพลิอะไรนะเออไม่ทันแล้วช่างมัน มาเข้ามาต่อนะครับผมเดี๋ยวเข้ามาดูปุ๊บนี่เปิดต่อเลยนะครับผมเราจะข้ามทางด้านของกล่องสกินปืนใหม่ๆไปก่อนนะครับผมอันเก่าก่อนเนาะโอ้โหเป็นไงล่ะเจ็ดวันน่ะโอ้โห มาสกาสกามีแล้วนี่อันนี้มีแล้วอ่าได้ได้นาฬิกานะครับผมต่อ เอ็ม โฟร์ กระโหลกตุ้ม ยี่สิบสี่วันก็มา ใจเย็นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับที่พี่บอกแล้วว่าได้ถาวรนะจะได้จริงไหมอันนี้อันเก่าโอเคอันเก่าเปิดก่อน ตุ้มเรียบร้อยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ของเก่ามันก็เก่าจริงๆนะครับผมไม่มีถาวรเลยนะครับผมต่อไปอันนี้อ่าอันนี้นะครับผมสิบกล่องลุยตุ้มโอ้โห โอ้โห เฮ้ยอะไรมันจะขนาดนี้มันเกินไปว่ะมันเกินไปว่ะดูดิดูดินี่เปิดแบบส่งๆเลยนะเนี่ยอ่ะเปิดอีกสองกล่องส่งๆเลยอ่ะอ่ะอ่ะดูดิอ่ะต่อไปอะไร Desert R M R Farmas Farmas พี่เรียก Farmas นะครับผมอืมเป็นไงโอ้โหโคตรเกลือเกลือจริงของของเนี้ยตุ้มไม่ออกนะครับผมโอเคมา มา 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 อันนี้คือเป็นทางหน้าของสำนักปะทะเดือดนะครับผมก็ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับเริ่มจากอะไรดีนะ อ่ะที่น้องๆฟังพี่ว่าอยากได้ถาวรให้ทำแบบนี้ก็คือเก็บไว้ให้ก่อนที่สุดกิจกรรมที่จริงที่สุดกิจกรรมน่าประมาณวันที่เจ็ดนะแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับผมเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนตัวละครกลับก่อนนะแป๊บนึงนะเอาเป็นโคโน่ก็ได้เอาโคโน่ไปช่วยหน่อยนะครับผมพลังโคโน่นะครับผม เอ๊ะมันไม่ดีเลยอะ่ะเดี๋ยวทำการเปลี่ยนทางด้านของ รีเกมดีกว่าลองรีเกมดิลองรีเกมรู้สึกว่ามันสวยๆยังไงไม่รู้นะ มาครับผมรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาลุยกันที่ซองควงดีแท็กเลยนะไปสักสิบกล่องดีกว่าเฮ้ยยี่สิบมันเยอะไปเอาสิบกล่องสิบกล่องตุ้ม เจ็ดวันก็มาเฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนเอาซองควงไปที่หลังมาไปที่ เอ เค นะครับผมไปสักหกกล่องก่อนนะ โอ้โหไม่มาเลยเออดูดิเจ็ดสิบกล่องที่บอกน้องๆว่าจะได้ ถาวรนี่หลอกน้องหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันมาอันนี้นะครับผมไปเลยหกกล่องตุ้มเรียบร้อยมาแล้วครับหนึ่งอันนะครับผมตามที่พี่บอกไหม กล่องสกินปืนเจ็ดสิบกล่องนะมาแล้วนะครับผมหนึ่งชิ้นก็คือสเปซนะครับผมโอเคไหมเห็นไหมบอกแล้วพี่ไม่ได้โกหกนะครับผมได้แล้วหนึ่งกระบอกนั่นเองนะครับผมอ่า ที่เหลือก็น่าจะได้หมดแล้วก็ได้นาฬิกาหมดเลยนะดูดิกล่องนี้มีแค่ เอ็ก เอ็ม แปด นะต่อไปครับผมไปที่ เอ็ม โฟร์ สีฟ้าตุ้ม เรียบร้อย ลูกซองนะครับได้ลูกซองมาแล้วนะครับผมซองยาวนั่นเองเห็นไหมพี่บอกแล้วพี่เปิดของเก่าทิ้งไปเลยนะครับผมสำหรับคนที่บอกว่าไม่ได้เป็นไงมันได้มาได้แล้วสองกระบอกที่เหลือพี่คิดว่าไม่น่าได้เพราะทุกทีพี่ พี่ลองเล่นมานะครับเจ็ดสิบกล่องที่มันมีกิจกรรมแบบนี้มันจะได้แค่สองกระบอกนะครับผมเปิดที่สุดกิจกรรมนะครับผมมา ตุ้มเรียบร้อย เรียบร้อยไม่ออกเร็วมาต่อไปนี่เลยนะครับ พี เก้าสิบ นะครับผมเกลือเกลือเกลือต่อไปมาซองที่เก็บไว้นะครับผม อ่ะ ประมาณนี้เลยลุยยาวๆอีกสิบกล่อง มาเถอะ เจ็ดวันก็มาเจ็ดวันก็มามีเล่นทั้งเดือนบอกเลย <laughs> ตุ้ม อืมเจ็ดวันเจ็ดวันก็มามีเล่นทั้งเดือนนะครับเปิดปืนเช่าก็ประมาณนี้เลยนะครับผมได้ถาวรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสองกระบอกในเจ็ดสิบกล่องของกิจกรรมสำนักปะทะเดือดนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลย ก็ทำตามสัญญานะครับบอกแล้วนะมันได้จริงๆนะครับผมก็ได้มาสองกระบอกอะไรเห็นไหมพี่เคยบอกอยู่ว่าเจ็ดสิบกล่องได้สองกระบอกนะ ดูดิได้อะไรมามั่งได้อะไรมามั่งโอ้ได้เช่าเป็นเดือนเลยเหรอหนึ่งวัน ดีหกวันเนี่ยโอ้โหสิบห้าวันตึงเกิน <laughs> มาตัวไปดูอันนี้ดิไปดูนี้ดิ พี เก้าสิบ สิบห้าวันแล้วก็นี่อะไรหกวันโอ้โห พี เก้าสิบ เกินเกินไปเกินไป <laughs> เอาไปใช้เลยเอาใช้เอาไปเล่นได้นะ ชิวๆนะครับผมโอเคนี่ลูกซองได้ถาวรมา damage นะครับผมเป็นซอง damage บวก damage นั่นเองนะครับแม่นยำไม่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 จำเป็นนะยิงระยะจูบนี่หน้าแตกนะบอกเลยนะอ่ากับซองตัวนี้นะครับผมแล้วก็ splash ได้ถาวรมาหนึ่งอันก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับผม Splash Shark นั่นเองบวก damage อัตราการยิงช้านะครับผมบวกระยะแล้วก็ซองควงมีเล่นทั้งเดือนนะครับผมนี่เดือนกว่าด้วยเป็นไงดู <laughs> ยี่สิบกล่องนะครับผมกับอืม โอ้โหสี่กระบอกสองอันนี้ก็พอแล้วบวกอัตราการยิงเออแรปเปอร์ไปเล่นมั่งก็ดีนะครับผมลูกซองเยอะแยะนะครับผมบอกเลย <laughs> ที่ขำว่ะก็คือแบบว่าโอ้โหลูกซองมีเช่าเป็นเดือน <laughs> เออช่างมันนะครับผมมาคาเก้าแปด เอ็ม เจ็ดเก้า อะไรประมาณเนี้ยทุกอย่างทุกอย่างก็คือเออไม่เป็นไรก็ถือว่าได้นะครับผมก็ค่อยๆเก็บไปนะครับผมก็ กิจกรรมหน้าทำตามที่พี่บอกนะครับก็เก็บไว้ก่อนอย่างน้อยมันยังได้สองกระบอกถ้าเปิดเลยอ่ะอัตราการ drop มันน้อยนะครับผมบอกเลยนะก็ไม่ได้โกหกนะครับผมใครที่บอกว่าพี่ไม่ได้พี่ก็ได้นะครับเจ็ดสิบกล่องได้สองกระบอกประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมกับกิจกรรมสำนักปะทะเดือดก็ยังไม่จบนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับตัวละครก็เช็คอินทุกวันเปิดเกมทุกวัน ครบเจ็ดวันรับได้เลยนะครับผมใครไม่มีอะไรไม่มีตัวละครจริงเอาลิงไปเถอะเชื่อพี่พี่บอกเลยนะแล้วก็ skin นกตัวนี้นะครับสวยมากเลยนะครับผมก็อย่าลืมจัดกันวันที่ห้าเป็นต้นไปสังหารสี่สิบคนหรือห้าสิบคนเนี่ยแหละทำให้ได้แล้วนะได้ skin นกตัวนี้เลยนะโอเคเจอกันฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยเจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบาย บอกแล้วได้ถาวรเชื่อป่ะ